มันก็ต้องอร่อยสิคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ GO TO FIN ช่องที่จะพาคุณไปกินไปชิมไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวขาหมูสาย 3 นะจ๊ะ อยู่พุทธมณฑลสาย 3 เป็นขาหมูบุฟเฟ่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ร้านมีขาหมูให้เราได้ซอยกันมากแค่ไหน ตอนนี้ขอขับรถกันนะจ๊ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
หยุดวันอาทิตย์
เหรอ
อืมป้ายอะ
ถึงแล้วไป เนื้อหนังไส้เนื้อหนัง ค่ะใส่หมดเนื้อหนังค่ะ นี่ค่ะ ขอหนังเยอะหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่เอาไข่ค่ะ ค่ะ อยู่ร้านข้าวขาหมูบุฟเฟ่เจ๊หนึ่งสาย3อันนี้คือที่เราสั่งมานะจ๊ะ ประมาณว่า มาถึงเพื่อนก็ต่อคิว เอาจานตักข้าวแล้วเขาจะสับหมูให้ แล้วก็มาใส่ผักเอง ใส่น้ำเอง แล้วก็มาจ่ายตังค์ พอกินจานแรกเสร็จ เพื่อนๆอยากต่อจาน2คือเอาจาน2เนี่ยไปต่อคิวได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว ราคา 60 บาท
60 บาท
บุฟเฟ่ขาหมู ได้อยู่นะ เข้มข้นเนาะ ออกใส่เค็ม ไม่ใช่ใส่หวาน ถ้าใส่หวานอ่ะ มันจะหวานๆใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นน้ำราดเค็มๆ
แต่น้ำข้าวใส่นะ
แต่โอเคนะ กระเทียมพริก
อืม
กระเทียมพริกมีให้บนโต๊ะ มาชิมกัน เนื้อหนังฉ่ำๆ ราดน้ำพริกหน่อย พริกน้ำส้มนะจ๊ะ หนังฉ่ำๆจ้ะ รสชาติ10ให้7ความคุ้มให้10 69 60 บาทอะเพื่อนๆจะกินกี่จานอะคุ้มปะล่ะก็ต้องคุ้มอยู่ใช่ปะ แบบ ฉ่ำๆ อ้ำเพื่อนอ้ำพร้อมรอนะเดี๋ยวเราเคี้ยวให้
อืม
เลิศ
เพื่อนชอบรสนี้นะ
คุณหน่อยบอกคุณหน่อยชอบรสนี้ไม่หวานใช่ไหม
ชอบใส่นะ
เขาเป็นคนใส่เค็มเขาไม่ใช่สายหวาน เราสายหวาน
เดี๋ยวเลี่ยนไง
ขาหมูต้องติดมัน ใช่ไหม ขาหมูถ้าให้อร่อยต้องติดมัน ผู้หญิงถ้าจะให้ดีงามต้องอ้วนนิดนิด อ่ะจริงป่ะหมูติดมันยังอร่อย ขาหมูติดมันยังอร่อยเนื้อติดมันยังอร่อยผู้หญิงติดมันก็ต้องอร่อยสิคะผู้หญิงติดมันก็ต้องอร่อยสิคะ
เพื่อนให้กี่คะแนน
ให้อันนี้เหรอเต็ม10เหรอเอาความอร่อยอะความอร่อยเราให้7
อืม
แต่ถ้าความคุ้มเราให้10
ใช่
ใช่ไหม ไม่คุ้มเหรอ60 บาทจะกี่จานอะ
แต่เรามาสายนิดนึงเนาะไส้หมด ก่อนหน้าเรานิดเดียวเอง
ช็อต feel เพื่อนๆต่อคิวปุ๊บ อยู่ตรงหน้าแล้วนะไส้หมดค่ะลูกค้า ตอนนั้น ยืนมองหน้ารู้ไหมคะว่า เนื้อหนังไส้ก็ได้ค่ะ เพื่อนหน่อยจะกี่จานคะวันนี้ เพื่อนหน่อยอย่างนี้ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วผู้ชายเห็นเราจะถอน <laughs> ถอนตัว
พวกเราเป็นผู้หญิงที่ enjoy eating มากนะคะ ถ้าใครจะมาจีบไม่ต้องแบบว่าสนุกกันกินไปกับเรา
ไม่เจอสิ่ง
จีบแรกๆก็ไม่มียั้งนะคะ ใส่เต็มเหนียว
จะได้รู้ธาตุแท้ไงใช่ไหม
ใช่อ้าวเห็นไหมเพื่อนหน่อยบอกจะได้รู้ท่าแท้ไง ไม่ต้องมานั่งเหนียมอาย เหนียมอายทำไม
จะไปต่อจานสอง
ไปแล้ว บอกเพื่อนไปต่อจานสองนะ สงสัยไปต่อจานสองเนี่ยสงสัยจะได้ หนังล้วนมาวะ เพื่อนๆดู ราดหน่อยนะ จานสองแล้ว
อายอ่ะ
<laughs>
อายจัง
อายจัง แต่ก็เดินไปตักนะคะ เป็นผู้หญิงที่หุ่นเล็กมาก ดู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  ดูดูดูเห็นปะเล็กมาก แต่นางกินจุว่ะ เฮ้ย นางกินแบบว่า นางกินไม่ได้สนใจว่าผู้จะเห็นไม่เห็น นางกินเยอะ สนุกกับการกินอ่ะ เราสองคนอ่ะ เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆตามช่องเราก็จะเห็นว่าเราไปกินนู่นกินนี่กินนั่น คอนเซปต์คือพาไปกิน พาไปชิม พาไปเรื่อยๆ นัดเดทหนุ่มครั้งแรกไม่ต้องพาไปกิน à la carte นะคะ หนุ่มกระเป๋าฉีก อย่างเราต้องบุฟเฟ่เท่านั้น ใช่ไหมหน่อย หน่อยบอกใช่ ใครจะมาจีบนี่ขึ้นเนี่ยเอาหัวเอากากาปากกาคาดหัวเลยว่าบุฟเฟ่ อายหมดแล้วหมดจานแล้วเดี๋ยวไปต่อจานสอง แม่ค้าบอกหน้าบอก ตัวเล็กทำไมกินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แม่หญิงชอบขาหมูอ่ะ
ที่บ้านชอบขาหมูกันทุกคน สังเกตหุ่นสิ มันจะมีเล็กนะ <laughs> เกิดมารู้จักคำว่าผอมก็คือตอนที่มันกระค่อยๆขึ้นอ่ะพอขึ้นไปแล้วมันไม่เคยลงมาเลย
ว่ามึงลงแล้ว
คนโล่งละ ไปต่อจานสองก็หน่อยจานสามดู บอกเพื่อนหน่อยจาน
ไม่ใช่ป่ะ
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนหน่อยจานสามเร็ว
หนังไว้
เพื่อนหน่อยบอกไป ไปต่อจานสองจ้ะ จานสองค่ะ
เนื้อหนังหนังน่ากินมาก
เนื้อหนัง ระดับนี้ไม่มีเนื้อล้วนค่ะเนื้อหนัง แล้วบอกแม่ค้าว่าขอหนังเยอะหน่อยนะคะ ก็หน่อยไปต่อจานสามใช่ไหม
ไม่ไม่อย่าพูดอย่างนั้นอาย
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นฝากเอาขาหมูมาให้ด้วยสั่งกลับบ้านน้อยหนึ่งเขากำลังทำ แต่ตังแล้ว จานที่สองค่ะ ลุย หน่อยบอกไม่ไม่ไม่ อย่าพูดอย่างนั้นหลังไมค์ เราจะไม่ฆ่ากันเองนะคะ จะบอกเลยว่า เนี่ย ไม่มี ล้มกูเป็นเหยียบ จัดไปลุย ฉ่ำมาก
ให้คุ้มแล้วว่าต้องมากินที่ร้าน
ใช่
เราจะได้เติมไม่อั้นไง
ใช่
อันนี้ร้อยกลับบ้าน
สั่งกลับบ้านเนื้อหนัง100แต่ถ้ากินที่ร้าน60 บาท
กินได้กี่เที่ยวก็ได้
ใช่ ฉะนั้นก็ว่างก็ขับรถมากินนะจ๊ะ
ใครอยู่ละแวกนี้เนาะ
ใช่พุทธมณฑลสาย3 search มาใน Google Map เลย ข้าวขาหมูร้านเจ๊หนึ่ง
หนึ่ง
เจ๊หนึ่ง
พุทธมณฑลสาย3
หนึ่งเดียว พุทธมณฑลสาย3ลุยจ้ะ อยากโชว์จริงๆเลยจานเนี้ย มา
หนังอะ
หน่อยเห็นหน่อยบอก อย่าให้หนุ่มดูใช่นะ ใครจะมาจีบไม่มีค่าจีบเลยนะ ไปกินหน่อยอายเขา กินเยอะผู้หญิงตัวเล็กๆกินเยอะ เอาไว้ เราจะพาไปกินพาไปชิมพาไปฟินพาไปเรื่อยๆที่ไหนแล้วกดติดตามนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามกดอะไรก็แล้วแต่ที่กดให้เราอะบ๊ายบาย เป็นยังไงคะ ข้าวขาหมูเจ๊หนึ่ง
อิ่มมาก
อิ่มมากเพื่อนบอก รสชาติเพื่อนให้เท่าไหร่ เต็ม10
แปดได้อยู่นะ
โอ้ให้มากกว่าเราอีกเราให้7
แปดได้อยู่
เพื่อนบอกเพื่อนหน่อยให้8ความคุ้ม10
10อ่ะกินสองจาน
เหรอ ใช่เหรอกูเดินกูเห็นว่าเดิน3 รอบนะ
ไม่ได้ไปบอกเขา
อย่าไปบอกเขาเราสวยเราต้องแบบว่าคลิปลุกนิดนึง
อีกจานหนึ่งค่อยหลังไมค์
<laughs> บอกเลยว่า หนุ่มๆจะมาจีบเดทแรกไม่มีนะคะอาราคาร์ทบอกเลย บุฟเฟ่เท่านั้นนะคะ <laughs> เป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่กินจุ แต่ไม่อ้วน
อ้วนอ้วนค่ะซ้อลูก
<laughs> สรุปอ่ะเดี๋ยวดูดิ
ซ้อลูกซ้อลูก
อู้สรุปอ่ะ
พุงทั้งนั้นเลย
พุงทั้งนั้นเพื่อนบอกอ่ะ เดี๋ยวคราวหน้า จัดบุฟเฟ่ไหมอีกเหรอ
เอ้ยเอ้ยพักก่อนพักก่อนพักก่อน
<laughs> พักก่อน เดี๋ยวดูกันว่าคราวหน้าจะไปกินอะไรก็เดี๋ยวติดตามนะจ๊ะอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์กด <laughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยว GO TO FIN จะพาไปกินจะพาไปชิมและจะพาไปเรื่อยๆที่ไหนติดตามกันนะจ๊ะบ๊ายบาย